โอ้ยนานจังเลย เมื่อไหร่นางจะมาเนี่ยนะตั้ง5 โมงแล้ว6 โมงแล้วเนี่ย6 โมงครึ่งแล้วเนี่ยยังไม่มาเลยช้าช้าจริงๆเลยเนี่ย อะไรก็ไม่รู้
คุยอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะ
พี่แอล สวัสดีค่ะ
เริ่มเลยกันพรุ่งนี้มีประเด็นอะไรบ้าง
พรุ่งนี้มีประเด็นข้อสอบที่ม.รังสิตค่ะ เพราะว่า อธิการบดีเขาจะมาแถลงข่าวพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้าค่ะพี่แอล
แล้วอ๋อยคิดว่าเขาจะพูดอะไรบ้างเขาจะตอบประมาณไหน
ก็จะเป็นเรื่องแก้ข่าวที่ว่าปล่อยให้เอา Apple Watch แล้วก็เอากล้องติดแว่นเข้าไปได้ยังไง แล้วก็น่าจะเป็นมาตรการแก้ไขในเรื่องนี้ค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะ วันนี้ก็เขียนโครงไว้เลยแล้วพรุ่งนี้พอเขาแถลงก็ใส่รายละเอียดลงไปแล้วรีบส่งข่าวให้พี่ก่อน 11 โมง
โอเคค่ะได้ค่ะ
พี่แอลคะแล้ว สปอร์ตนะคะพี่อยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้มีคลิปอะไรเด็ดๆใน Facebook อะไรบ้างอยากจะลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ที่แบบยอดวิวเยอะๆใช่ไหมพี่
ใช่
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูลองไปหาดูค่ะ
โอเคจ้า
เออพี่แอลค่ะแล้วเรื่อง rundown อะคะเราจะใช้กี่ข่าวอะคะเรามีแค่5 นาทีเท่านั้น
สามข่าวไหวไหม
ถ้าสามข่าวโอเคค่ะได้เลย
โอเค แล้ว
เออพี่จะใช้ข่าวอะไรบ้างอะคะสามข่าวนี้เอาอะไรขึ้นก่อน
ก็น่าจะเป็นข่าวโกงข้อสอบขึ้นก่อน
โกงข้อสอบนะคะ
ใช่แล้วก็sport hot shot
สปอร์ตฮอตช็อตนะคะ
และสุดท้ายก็ทิป
เราต้องการภาพอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็น่าจะมี CG ทิปนิดหน่อย
โอเคแค่ CG นะคะ
ใช่
ค่ะก็ไม่มีอะไรแล้ว
โอเค ตามนี้ทุกคน ขึ้นไหนไปรับลูกกันนะ
สวัสดีค่ะพี่แอล
สวัสดีค่ะ น้องคะบกต้องการ CG อะค่ะ CG เป็นทิปเกี่ยวกับเรื่องการใช้โทรศัพท์ในที่มืด เพราะฉะนั้นก็ช่วยคุมกราฟิกด้วยนะคะว่าเอา CG สวยๆ แล้วก็น้องก็ต้องเอา rundown และบทสคริปต์ให้ผู้ประกาศด้วยนะคะ คือช่วยซีล็อกให้ครบคนด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้รู้คิวกัน อีกอย่างต้องเช็คภาพข่าวด้วยนะคะ ถ้าน้องไม่เช็คภาพข่าวเผื่อข่าวผิดพลาดขึ้นมา ภาพไม่สวยขึ้นมาโดนนะคะ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรแล้วค่ะทำให้ดีๆแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
พี่โตค่ะพอไปถึงปุ๊บหนูขอบันทึกยาวหน้าอธิการนะคะหลังจากเสร็จปุ๊บหนูจะส่งสัญญาณให้พี่พอหลังจากนั้นพี่ก็เก็บบรรยากาศรอบๆไปหนูขอสองอย่างแค่นี้แหละ
คือ insert กับ close up อย่างเดียวใช่
ถูกต้องค่ะ
โอเคจบอ้วนเหยียบมิด
รถมันติดพี่ผมไปไม่ได้
อธิการคะมีวิธีแก้ไขปัญหายังไงบ้างคะ
ก็ถ้าเผื่อว่ามีหลักฐานมีอะไร โยงไปถึงก็ น่าจะผิดนะครับ
แล้วระยะเวลาคะสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ครับก็เราก็คิดว่าอันนี้มันเป็นการสอบที่ ไม่ยุติธรรมแล้วไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วเราคิดว่า ถ้าเผื่อมีใครลงทุนทำอย่างนี้มันไม่ใช่แค่3คนแต่เราจับไม่ได้ มันสอบกันหลากหลายห้องนะครับเยอะแยะฉะนั้น น่าจะมีมากกว่านี้
กันบ่ได้ ใส่ว่าสิบ่ทิ้งกัน
เฮ้ย
พี่ว่าไงพี่
งานเข้าจัดไป
ว่าเลยพี่มาพี่มา
เนี่ยเอ้า
ไหนพี่ไหนมา
ฝากด้วยนะวันนี้พี่มีเปิดวาร์ป
ที่ไหนพี่
นู่นตามมารัชดาซอย2
ตลอดเลย
น่าโชคดี
โอเคพี่
เอมาฟิวลม
มา
เรามาทำงานที่เรารักของเรากันเถอะ
ได้พี่รักมากที่สุดในโลก มา
โอเควันนี้งานหนักหน่อยนึงอธิการพอดีพูดยาวมาก เอาละเนี่ยตอน1 นาทีใช่ป่ะไปถึง2 นาทีครึ่งเลย แล้วก็อย่างอื่นก็ตามสคริปต์ที่ส่งมาก่อนหน้านี้
โอเคได้
โอเคนะ จัดได้นะ
ให้เลย
โอเคไปละ
10 วิเสร็จ
บาย
บายบายพี่โชคดีพี่
นะ
และใจเย็น
ให้ผู้ประกาศลงนั่งด้วยนะคะ สคริปต์การันดาวมาแล้วค่ะ เนี่ย อย่าลืมให้ผู้ประกาศด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่คือบทอะบท
เดี๋ยวกล้องสองเดี๋ยวกล้องหนึ่งอ่ะจะจับตรงกลางนะกล้องสองจับ
สคริปต์การันดาวนะคะตาม
ครับครับเอาเลยมา
ขอคมๆแล้วคม
คิวจ้า
สวยคะดูแลแสงด้วยค่ะ
ครับพี่ โต
ครับพี่
ปรับแสงขึ้นหน่อย
ได้พี่
ไปหมด
ไปหมดนะ
โอเค
ขึ้นสุดนะไม่จ้าพอ ขึ้นครบ
ดูกล้องด้วยค่ะกล้องไม่ตรงเลยค่ะ
กล้องที่สองกล้องที่สองขวาขวาโอเคขึ้นอีกนิดนึง นั่นแหละโอเค
ไก่คะอีกกี่วิหลุดคะ10 วิหลุดค่ะ
โอเค10 9 8 7 6 5 4 3 2
ใช่5 วิเข้าหน้าค่ะ
5 4 3 2 1เข้าหน้า
สวัสดีครับ พบกับรายการ CA News ประจำวันพฤหัสบดีที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2559 เวลา 12 นาฬิกากับผมชาย ชาตรีครับ วันนี้เราไปติดตามความคืบหน้ากรณีทุจริตการสอบเข้าศึกษาต่อในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ นายอาทิตย์อุไรรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยรังสิตกล่าวว่า ขณะนี้ได้แจ้งความกับผู้เข้าสอบทั้ง 3 รายที่กระทำผิดแล้ว และอยู่ในระหว่างการสอบสวนถึงต้นตอและขบวนการต่างๆ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด พร้อมกับยังยืนยันว่าไม่มีบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ของทางมหาวิทยาลัยเกี่ยวข้องกับการทุจริตครั้งนี้ ส่วนการจัดสอบครั้งต่อไปนั้น จะมีการเปลี่ยนข้อสอบใหม่ทั้งหมด และกำหนดการสอบเป็นวันที่ 31 พฤษภาคม และ 1 มิถุนายนที่จะถึงนี้ครับ Spot Hot Shot วันนี้เราจะพาไปดูภาพวิดีโอจาก Facebook ของคุณอชิรวิทย์เฮงทวีทรัพย์กันครับ เป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันแชร์บอลกระชับมิตรระหว่างทีมแคปชั่นกับทีมไอออนแมนจุดเด็ดคือการชูตบอลระยะไกลของดาวยิงสูงสุดชาวฝั่งธน ซึ่งเป็นการเล่นบอลเพียงแค่ 2 จังหวะเท่านั้น ก่อนที่ผู้ถือตะกร้าจะช้อนรับบอลทำให้ทีมไอออนแมนชนะไปด้วยคะแนน 10-9 เราไปดูช็อตนี้กันอีกสักรอบนะครับ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับผู้ที่ชอบเล่นสมาร์ทโฟนในที่มืดต้องระวังกันมากขึ้นเลยนะครับ เพราะแสงจ้าจากสมาร์ทโฟนอาจจะทำให้เราเป็นโรคเทคโนโลยีซินโดรมได้ ดังนั้นแนะนำว่าไม่ควรเล่นสมาร์ทโฟนในที่มืดจะดีกว่าจ้า สำหรับ CA News วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า จ้า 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 สวัสดีจ้า จ้า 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 แสงจ้า จ้า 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 สวัสดีจ้า จ้า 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 จ้า